ชีวิตนอกจอของแอมแปร์ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับสาวแอมแปร์สุทธาทิพย์วุฒิชัยประดิษฐ์เป็นนักแสดงชาวไทยเริ่มเข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณาจากนั้นก็มีทั้งมิวสิกวิดีโอพิธีกรตามมาอีกมากมายจนกระทั่งได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่องสามเรื่องนางร้ายสายลับและความสามารถของสาวแอมแปร์ทำให้เธอมีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องทั้งละครและภาพยนตร์โดยผลงานเด่นๆที่หลายๆคนชื่นชอบและจดจำก็คือปดิวรัดาในบทบาทจิ้มลิ้มหรือเรื่องเพลิงบุญในบทบาทแอดเรียกได้ว่าส่วนมากจะเห็นสาวแอมแปร์ในบทของคนใช้ซะส่วนมากแต่ชีวิตนอกจอของเจ้าตัวเป็นคนละคนเลยโดยไลฟ์สไตล์ชีวิตของสาวคนนี้ค่อนข้างดีพอตัวเมื่อดูจากเครื่องแต่งกายแล้วเจ้าตัวไม่ได้ออกแนวหวานหรือเท่เป็นลุคที่มีเสน่ห์และคูลสุดๆความโดดเด่นไม่เพียงแต่เรื่องแต่งกายแต่เครื่องหน้าหมวยๆและทรงผมม้าก็ทำให้เจ้าตัวมีเอกลักษณ์ให้ได้น่าจดจำและก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ทำเอาเพื่อนพ้องและแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่รถหรูอย่างแลมโบกินีพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสวัสดีวันพุธสีเขียวตื่นมาทำความสะอาดรถที่รักกันเถอะแฮชแท็กรถไปแจกตลาดแฮชแท็กนางงามรองเท้าแตะแฮชแท็กรับจ้างเป็นเพื่อนนางเอกและทำงานบ้านหอยสังทั่วราชอาณาจักรไทยซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะอุ๊ยรถสวยฮ่าฮ่าชอบน่ารัก